สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามช่อง YouTube เที่ยวก่อนแก่ Zello Network Radio Channel นะครับ โอเคครับมาอีกชุดหนึ่งนะครับ มี ผมขออนุญาตเรียกพี่แล้วกันนะ น่าจะ เป็นทหารนะครับ พี่หรือน้องก็ไม่รู้นะครับ ขออนุญาตเรียกพี่ไปก่อนนะครับ เป็น น่าผมว่ายศต่างๆน่าจะผู้กอง นะไม่ผู้กองก็ผู้หมวดนะครับ โอเคสั่งวิทยุสื่อสารเข้ามานะครับ แล้วก็พอดีคุยกันคือตอนแรกจะสั่งกล่องลิงก์ นะครับ ทางท่านลูกค้าไปดูในคลิปวิดีโอที่ ผมจัดชุดสำเร็จให้ เช่นมีกล่องลิงก์มีเซิร์ฟเวอร์แบตเตอรี่นะครับเซิร์ฟเวอร์แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ตัว switching ชาร์จไฟแปลงไฟจาก 220 มาเป็น 12 โวลต์ แล้วก็คุยไปคุยมาท่านบอกเอาวิทยุอีกเครื่องหนึ่ง นะครับ ก็คือเขามีรุ่นเก่าแล้วนะครับ อาจจะเป็นของหน่วยทหารหน่วยราชการที่ใช้งานอยู่นะครับ ก็ผมก็เลยแนะนำไปเป็น ICOM IC 300 นะครับ ย่านดำนะ ยังไงทหารก็ใช้ดำย่านดำอยู่แล้วนะครับ แล้วคุยไปคุยมาเขาบอกว่าโทรศัพท์ก็ไม่มีอีกนะครับ มือสองก็หายากก็เลยว่าให้ผมจัดให้หน่อย ผมก็เลย คุยกันไปคุยกันมาก็เลย พี่เขาไปดูว่าแต่แรกจะเอา gen 2ผมก็เลยแนะนำบอกว่า gen 2ตอนนี้ผมบอกว่า หายากมาก gen 2สำหรับผมตอนนี้ถ้าใครสั่งเนี่ย ก็หายากมากนะ หายากมากนะครับ แต่ที่ตอนนี้ที่มีนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ แทบจะเหมือนโทรศัพท์เครื่องนึงเลยก็เป็น gen 3นะครับโอเคมาดูอุปกรณ์กันนะครับ ต้องขอบคุณนะครับที่ให้ผมจัดชุดให้นะครับ ท่านใดที่อยากให้ผมจัดชุดให้นะครับ ราคานะครับ ราคาไม่ต้องคิดถึงเรื่องว่าเฮ้ยมันแพงหรือเปล่า มันนั่นหรือเปล่านะครับ เพราะบางทีอ่ะ คือผมก็ต้องขับรถไปซื้อ <laughs> นะครับ มีค่าจอดรถ มีค่าน้ำมัน มีค่าทางด่วนนะครับ ก็ ถามว่า เวลาซื้อของขายของก็ต้องมีกำไรนะครับ มีกำไรนิดๆหน่อยนะครับ แค่พออยู่ได้นะครับ ถามว่าผมคงไม่ ขูดเลือดขูดเนื้อเอาแบบเป็นเอาตายไม่ใช่อย่างนั้นนะ เพราะก็คืออย่างขาย1,000ผมก็อาจจะ1,300นะครับ300ก็จะเป็นค่าจอดรถค่าน้ำมันค่าทางด่วนผมนะครับ มันเดินทางไปไกล และแต่ละที่เนี่ยโอ้โหคนละที่คนละทางเลยยังไงก็ขอบพระคุณนะครับที่ท่านที่ไว้ใจนะครับ แล้วก็ให้ผมจัดชุดให้โอเค มาดูอุปกรณ์กันว่ามีอะไรบ้างนี่ยังขาดอยู่หนึ่งรายการนะ เป็นตัวแท่นพับนะครับ ที่วางวิทยุสื่อสารยังมาไม่ถึงนะครับ สั่งไปแล้วนะครับ โอเค ที่คุยกันคือมีกล่องไซส์ นี่ครับไซส์เล็กนะครับไซส์เล็กเนาะ ไซส์เล็กนะครับไซส์เล็กนะครับ ก็พอดีกล่องไซส์เล็กมันหมด ผมก็เลยจัดเป็นขนาดเป็นไซส์กลางไปหน่อย ไม่ซีเรียสครับ ไม่ได้แตกต่างกันแต่หลักการทำงาน แล้วคราวนี้ว่าดูแล้วทาง ท่านลูกค้านะครับนะก็คงจะมือใหม่ด้วยมือใหม่ถ้าอันนี้คือลูกค้าคนไหนที่สั่งกล่องลิงก์ผมมาผมมือใหม่นะผมจะจัดเป็นแจ็คแบบนี้ให้นะครับยิ่งสั่งวิทยุมาแล้วผมจะจัดแจ็คอย่างนี้ให้ถามว่าทำไมผมถึงจัดแจ็คแบบนี้ไม่ต้องจัดเป็นแจ็คเป็นแบบ2เส้น เหมือนตามในคลิปเพราะผมมองว่าถ้า ตั้งค่าไม่เป็น ใช้งานยังไม่เป็นและเป็นมือใหม่เนี่ยไปเล่นแจ็คที่เป็น2เส้นเนี่ยแล้วมีแจ็ครถเนี่ยจะลำบากมาก เดี๋ยวเสียบเข้าบ้างติดบ้างไม่ติดบ้าง ให้เป็นแจ็คแบบนี้ดีกว่าแจ็คสำเร็จก็คือเป็นแจ็คเหมือนแจ็คไมนอกครับเป็นตัวแจ็คไมนอกเป็นแจ็คแบบนี้ดีกว่าเวลาเสียบแล้วเสียบเลยแน่นแล้วแน่นเลยจบครับไม่ต้องไปขยับซ้ายขยับขวานะครับง่ายอันนี้กล่องลิงก์1ชุดนะที่สั่งผมมานะครับ ผมก็ส่งรูปให้แกดูแล้วครับนะโอเคแล้วก็มีเซิร์ฟเวอร์นะครับ เขาไปเปิด24ชั่วโมงเขาอยากจะฟัง ทางพื้นที่เขาในหน่วยงานเขาอะนะให้ฟัง24ชั่วโมงว่าในหน่วยคุยอะไรกันบ้างนะครับก็นี่เป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้นะครับ ใช้ได้2อย่างนะ ถ้าสมมุติไม่ต่อลิงก์วิทยุเครื่องนี้ มาใช้เซิร์ฟเวอร์นี้ก็มาใช้ในไม่ใช้รถยนต์ได้เลย นะครับก็ตัวนี้ ไปเสียบตรงเบ้าจุดบุหรี่แล้วก็แพ็คถ่านเปล่าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยไปใช้ในรถยนต์ได้เลยนะครับถ้าจะต่อลิงก์นะครับก็มีชุดแปลงตัวนี้นะครับนี่ครับเซิร์ฟเวอร์1ชุดนะครับเซิร์ฟเวอร์นะครับตัวนี้จะมีชุดแปลงไฟอยู่ข้างในนะมีอุปกรณ์ข้างอยู่โอเคแล้วก็มา switching ครับผมตัวเด็ดๆ switching นะครับนะ switching นะตัวนี้เป็น16 แอมป์นะครับ16 แอมป์ตัวนี้สามารถจะเอาไฟมาต่อเพิ่มได้นะ มีเป็นแบบจับเสียบนะครับหรือจะเป็นขันออกมาอย่างนี้ นี่ขันออกมานะครับ ขันออกมามันจะมีรูเสียบอยู่นะครับเนี่ย นะครับขันลงมาหรือจะใช้เป็นแบบ หางปลาเสียบเข้าไปได้เหมือนกันนะครับหรือจะเสียบตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับนี่ นะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะโอเค แล้วก็คือ switching ตัวนี้ก็คือเป็นที่จุดบุหรี่นะครับเห็นไหม จุดบุหรี่นะครับก็อย่างนี้ก็คือตัวเนี้ยเวลามันใส่หลังแบตแล้วนะครับ ตรงนี้ไปเสียบไฟ220นะครับเสียบปลั๊กไฟ220นะครับมีชุดแปลงไฟปุ๊บมันออกมาเป็น12โวลต์ก็คือตรงนี้เสียบ นี่เสียบเข้าตรงนี้เลยนะครับนี่ นะครับเสียบเข้าตรงนี้เลยนะครับ นี่เข้าตรงนี้เลยนะครับเสียบเข้าตรงนี้เสร็จปุ๊บก็ใส่เข้าไอ้ตรงนี้ก็ไปประกบกับแบตนะครับ สายนะครับสายผม เปลี่ยนให้ใหม่นะผมเอาสายที่มันหนากว่าเดิมเพราะผมมองว่าสายของเดิมที่มันเป็นสีดำมา กลัวมันบางไปนะครับกลัวมันบางไปก็เลยเปลี่ยน หรือมาใส่แล้วก็ใช้เป็นปลั๊กที่มันค่อนข้างจะสายหนานิดนึง นะครับดีนะครับโอเคก็ถือเวลาก็เสียบนี้แล้วก็เอาแบตตัวนี้ไปเข้าวิทยุนะครับเปิดสวิตช์ปุ๊บก็ไฟติดเข้ามาเลยไฟก็จะจ่ายเข้ามาตรงชุดแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับนี่นะครับโอเคจะดึงออกก่อนนะครับ โอเคนะครับเป็นชุดของชุดแปลงไฟนะชุดแปลงไฟจาก220มาเป็น12โวลต์เพื่อจ่ายไฟให้วิทยุสื่อสารโอเค มาดูวิทยุบ้างนะครับนี่ครับผมก็ยังเพิ่งแกะนะ ของเพิ่งมานะครับแกะก่อน เพิ่งแกะเพิ่งถอดมานะครับโอเคนะครับนี่มีคู่มือนะครับ คู่มือนะครับคู่มือนะครับ โอเคมาดูอ้าวฐานครับ นะครับแพ็คฐานมันนะครับก็คือแพ็คฐานนี่แหละก็เหมือนกันทรงเดียวกัน นะครับเหมือนกันเลยอันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ใช้ในรถยนต์แล้วก็ใช้กับชุด switching ตัวนี้ได้นะครับตัวสีดำเมื่อกี้ได้นะครับโอเคนะครับนี่ก็คือตัวฐานนะครับ ทุกอย่างของใหม่หมดนะครับนี่ดูนะของใหม่หมดนะครับมีอะแดปเตอร์ให้วิทยุครับวิทยุขึ้นมา โอเควิทยุสื่อสารนะครับนี่ ICOM IC 300C นะครับเครื่องด้านดำเนาะย่านดำ นี่ครับ ย่านดำเปิดครับ นี่ครับนี่ครับ ก็ไปตั้งความถี่เองนะครับนะของใหม่นะครับแจกกล่องซิงเลยนะครับเนี่ยโอเค ครับถอดปลั๊กถ่านก่อน ปึ๊บโอเคนะครับแล้วก็จะมี ข้างในก็จะมีคลิปหลังให้เนาะ มีคลิปหลังมีแท่นชาร์จมีอะแดปเตอร์ให้ นะครับมีเสาให้เรือหาเสาไม่เจอคิดว่าไม่มีเสามานะครับมีเสาให้นะครับครบชุดเลยนะครับ ICOM IC 300มีหลายท่านนะที่สั่งผมแล้วก็ผมก็แนะนำให้เป็น IC 3ถามว่าทำไมต้องแนะนำเป็น IC 300เดี๋ยวผมจะให้ดูครับ ว่าทำไมถึงต้องเป็นรุ่นทรงนี้ ทำไมต้องเป็น IC 300นะครับโอเคเดี๋ยวผมเก็บ แบตเตอรี่ก่อนนะครับนี่โอเคผมเก็บแบตเตอรี่ของก่อนนะครับ จะไม่เก็บสิมันจะเปิดยังไงครับนะครับโอเคอันนี้คลิปหลังนะ คลิปหลังกับสายห้อยนะครับเก็บไปก่อนโอเค ถามว่าทำไมต้องเป็น IC 300นี่คือประเด็น ที่ทุกคนถามว่าทำไมต้องรุ่นนี้รุ่นอื่นไม่ได้อะนะครับ รุ่นเนี้ย ผมเนี่ย มีเยอะมากเลย เนี่ยเครื่องแดงเนี่ย ผมมีเยอะมากเลยนะ ถามว่าทำไมผมถึง แนะนำตัวนี้ เพราะเวลาท่านเห็นไหมเวลาที่ผมทดสอบเครื่องกล่องลิงก์ทุกครั้ง ผมจะเอาแต่รุ่นเนี้ยมาทดสอบ เนี่ยรุ่นเนี้ยมาทดสอบเนี่ยอันนี้ IC 9245 อันนี้ IC 200 อันนี้ก็ IC 204 ทำไมต้องเอารุ่นนี้มาทดสอบ รุ่นนี้ผมใช้มาเนี่ย5 ปีแล้วนะ แบตผมไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ เรารักษาแบตมันดีแล้ว เรื่องระบบลิงก์เรื่องของการเสียบเรื่องของภาครับภาคสูงมันค่อนข้างโอเคนะ เนี่ยผมใช้มานานแล้วนะเนี่ยเครื่องแดงเนี่ย นะครับแต่ผมไม่มีเครื่องดำนั่นเองแต่เครื่องดำเครื่องแดงมันไม่ต่างกันนะครับนะโอเคนะเนี่ยผม แล้วมันมีข้อดีอย่างหนึ่งอ่ะผมเปิดครับ เนี่ยเปิดครับนี่ นะครับ เปิดปุ๊บนะครับ เรื่องของการตั้งค่า Vox นะครับ เหมือนเดิมครับ กด F ครับ นะครับ กด F นะ ครับ แล้วก็กดเลข 9 ก็คือคำว่าเซตนะครับ เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ มองเห็นไหม แสงไฟสว่างจัง นะ เดี๋ยวผมปิดหลอด ปิด LED ดีกว่า มองเห็นไหม เห็นไหมเดี๋ยวผมปิด LED ก่อน LED อยู่ไหนเอ่ย แลม ผมปิดครับ เดี๋ยวผมหาก่อน เอ๊ะผมไม่แน่ใจว่าปิดสว่างยังไงนะครับ แสงสว่างมากไป โอเค ผมเจอแรมแล้ว โอเค ดับแล้ว เดี๋ยวจะดับเลยนะ เดี๋ยวเปิดก่อนดีกว่า โอเค โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมบอกก่อน มันน่าจะสว่างนะ มองไม่เห็นนะ เนี่ย สว่างเลย โอเคนะครับ โอเค นะครับ ไปเมนู Vox ครับ นะ เมนู Vox เดี๋ยวผมอธิบายด้วยเสียงแล้วกัน นะ แสงมันแสบตามาก โอเคนะครับ ไปที่เมนู Vox ครับ นี่อ่ะ มันมีคำว่า Vox อยู่ในระบบครับ อ่ะ กด F ปุ๊บ เรา on มันปุ๊บ มันก็จะ Vox นะครับ step ที่1นะ 2ครับ มันจะเขียนว่า Vox แล้วก็ D นะครับ ครับ เป็นตัว D นะ D หมายถึงอะไรปุ๊บ มันจะมี 1S ถ้าเราเข้าไปในเมนูมันจะเป็น 1S 2S 3S 4S นี่คือ ค่าของความไวไมค์ ความไวไมค์ที่เครื่องมันจะสัมผัสเสียงที่เข้าไปในระบบเวลาเรากดบล็อกเนี่ย ให้มันไวเท่าไหร่นะครับ จะไวช้าไวมากไว4 sec ไว1 sec 2 sec เลย ผมจะตั้งค่าที่ 2S นะครับ โอเค แล้วก็มี Vox S คราวนี้ Vox S เสร็จปุ๊บ Vox S ก็จะเป็นข้อความ 1 ข้อความที่ 1 ก็คือหัวมาเต็มท้ายขาด ข้อความที่ 2 หัวมาเต็มท้ายขาด ข้อความที่ 9 มันถึงใน 9 นะ 9 ก็จะเป็นหัวขาดท้ายเต็มนะครับ ผมจะตั้งไว้ที่ 4 เห็นไหม ก็คือบางคนก็บอก เอ๊ะทำไมผมไม่มี Vox D Vox S เหมือนพี่เลย นี่แหละครับ ประเด็นที่ผมอยากให้ใช้รุ่นนี้เนี่ย มันคือตรงนี้นะครับ มันคือตรงนี้ นะครับมันค่อนข้างจะปรับได้เยอะกว่านะครับปรับได้เยอะกว่าเพื่อนเลย นะครับมันค่อนข้างจะปรับได้เยอะกว่าเพื่อนเลยนะครับ มันค่อนข้างจะปรับได้เพื่อนมาเชื่อคือทั้งความไวของไมค์นะครับความไวการรับข้อความนะครับมันปรับได้เยอะกว่าเครื่องกว่าเพื่อนนะครับบางรุ่นเนี่ยมันเปิดมาวอล์กก็ออฟอย่างเดียว ไม่มีตั้งค่าความไวข้อความจะเอาเร็วจะเอาช้าขนาดไหนก็ไม่ได้สัมผัสเร็วสัมผัสช้าก็ไม่ได้นี่แหละคือปัญหา นะครับมันก็เลยทำให้เขาเรียกนะ เวลาเราตั้งค่ามันเนี่ย เราต้องการให้ทำไมบางคนบอกตั้งค่าทำไมเครื่องผมมันบล็อกช้าจังนี่คือปัญหาครับเห็นไหมบางเครื่องอ่ะมันตั้งค่าความไวใหม่ไม่ได้ต้องรอสัญญาณบล็อกของ เสียงจากโทรศัพท์เข้ามาก่อนเนี่ยนี่ครับปัญหาเนี่ยนะคือถึงบอกว่าผมแนะนำให้ IC นะครับ IC นี่เลย IC 300 IC 200 เครื่องแดงเครื่องดำเนี่ยผมถือว่าโอเคละสุดยอดเลย ถือว่าโอเคสุดยอดเลยนะถือว่าใช้ได้เลยนะครับถือว่าที่ผมใช้มานะครับค่อนข้างโอเคเลยนะครับเนี่ยครับแล้วก็รู ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งก็คือ รูนะครับรูในการเชื่อมต่อเดี๋ยวผมงัดก่อน ยางแน่นแป๊กเลย เล็บ เดี๋ยวเล็บจะหักนี่ครับนะครับ รูของตัวเนี้ย มันค่อนข้างจะกว้างนะครับถ้าใส่เป็นแจ็คสลับก็ยิ่งดีครับเห็นไหม แต่มันคือร่องตัวเนี้ยมันจะกว้าง แต่ผมจะหยิบเดี๋ยวผมหยิบ ไขควงชี้ให้ดูนะครับ นี่ครับ ร่องตัวเนี้ยระหว่างตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยมันค่อนข้างกว้างเห็นไหมกว้างเสร็จปุ๊บมันไม่ลึกนะครับมันไม่ลึกด้วยมันขึ้นมันไปลงไปนิดเดียวเองนะครับมันเลยทำให้ แจ็คที่มันเป็นแบบตัวนี้เดี๋ยวผมหยิบให้ดูเส้นหนึ่งนะครับ เนี่ย แจ็คที่มันเป็นแบบตัวนี้เนี่ยเสียบเข้าไปเนี่ย มันไม่ค่อยติด ไม่เหมือนรุ่นอื่นรุ่นอื่นนี่เข้าไปเนี่ยไม่เข้าเลยนะครับ เนี่ยมันไม่ค่อยติดนะครับมันเข้าง่ายนะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะกว้างครับมันกว้างเลยเนี่ยร่องตรงนี้มันกว้างเลย เนี่ยมันกว้างมันเลยทำให้เข้าง่ายนะครับจะใช้เป็นแจ็คสลับก็ได้ยิ่งแล้วยิ่งเป็นแจ็คนี้เดี๋ยวผมหยิบกล่องของพี่เขามาให้ดูนะครับนี่ยิ่งเป็นแจ็คแบบนี้เข้าง่ายเลยเสียบเข้าพอดีปึ๊ก นะครับเข้าพอดีปึ๊กเลยเห็นไหมเนี่ย นะครับ คือมันเชื่อมต่อแบบนี้เลยดีกว่านะครับเห็นไหมเข้าง่ายปะนะครับเพราะแจ็คตัวนี้ก็คือเป็นแจ็คของรุ่นของเขาเนี่ยการใช้ตามในต่อลิงก์เห็นไหมเข้าง่ายเลยนะครับ แล้วยิ่งเป็นแจ็คสลับก็ไม่เป็นไรครับก็ยิ่งใช้ได้เหมือนกันนะครับ เนี่ย นี่ เข้าแล้วครับเนี่ย ง่ายเลยโหแล้วมันคือมันข้อดีของมันข้อดีของมันค่อนข้างเยอะ นะครับถ้าใครคิดว่าจัดหาได้แล้วซื้อกล่องลิงก์ผมไปนะครับแล้วก็จัดหาได้ก็ดีนะครับแล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งนะที่ค่อนข้างดี แต่มันจะมีข้อดีก็ไม่ดีอย่างหนึ่งคือรุ่นนี้ก็ตั้งค่าได้เยอะ แต่ไม่ดีอย่างหนึ่งคือร่องตรงนี้ <laughs> ร่องตัวนี้มันแคบเห็นไหมเนี่ยมันแคบ แล้วตรงนี้มันลึกด้วยนะครับแคบเสร็จปุ๊บเวลาเจอแจ็คแบบนี้เข้าไปเนี่ยเรียบร้อยเลยแน่นเปี้ยเลย ชนเลยเห็นไหม เนี่ยมันมีความมันชนตรงเนี้ย ชนขอบเนี่ยมันเลยเข้าไม่ค่อยดี รุ่นเนี้ยดีตั้งได้เหมือนกันนะครับแต่เสียบแจ็คเนี่ยลำบากเลยมันก็เลยต้องไปเหลาออกที่เคย เอากล่องไปมันจะเหลาออกนะครับก็เจอรุ่นนี้ดีกว่านะครับค่อนข้างดีกว่ารุ่นอื่นแหละผมก็หูลองมาหลายรุ่นแล้วผมก็มีวิทยุหลายรุ่นน่ะรุ่นเนี่ยไอคอม นะครับไอคอม IC 200 IC 300เนี่ยรุ่นเนี้ยเหมือนกันครับเดี๋ยวผมเทียบแดงกับดำ นี่แดงครับนะครับ อันนี้แดง IC 200นะครับ นี่ไอดำ IC 300 300C อันนี้ IC 200C นะครับมาครับ ร่องกว้างเหมือนกันนะครับแล้วแบตอึดแบตทน นะครับค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ใช้ได้นานนะครับแล้วร่องนี้เสียบได้ง่ายเชื่อมแล้ววิธีการตั้งค่าค่อนข้างดีกว่ารุ่นอื่นนะครับดีกว่ารุ่นอื่นเลยนะครับผมแนะนำนะถ้าใครสั่งกล่องลิงก์ไปจัดหาได้จัดหาถ้าจัดหาไม่ได้ก็ทักแชทผมมาเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับโอเค เก็บก่อนนะครับสำหรับวิทยุสื่อสารนะครับอ่ะเก็บก่อนเดี๋ยวมาดู Gen 3 กันนะนี่ของใหม่เลยนะครับ วางก่อนจะได้ไม่เกะกะจอนะครับ Gen 3 หยิบออกมานะครับอ่ะ นี่ครับ Gen 3 แกะกล่องครับของเพิ่งมาวันนี้เลยนะครับสั่งมาวันนี้ ยังไม่ถูกแกะเลยโอ้ยแกะยังเนี่ย อ๋อตอนนี้มีเห็น นะครับนี่ครับสแตมยังไม่ถูกฉีกขาดนะครับแต่ผมจะต้องตัด เนื่องจากไม่งั้นผมจะตั้ง Zello ให้พี่เขาไม่ได้นะครับ ต้องตัดนะสแตมอ่ะนะครับเดี๋ยวผมลองแกะดูก่อนนะ ถ้ามันแกะได้ก็ดีนะครับไม่อยากจะแกะตัดให้มันได้ ครับ ไม่ตัดดีกว่าแกะลองแกะดูก่อนดีกว่า ได้ไหมโอ้โหก็เหนียวอยู่นะ เหนียวอยู่นะพยายามจะให้มันเป็นสภาพที่มันโอ้เห็นไหมเนี่ยมันขาดประมาณนี้ไม่เป็นไรครับเคลมได้อยู่แล้วนะครับต้องตัดครับ เดี๋ยวมันจะเสียว่าใหญ่รูปทรงกล่องจะเสียนะครับตัดออกมาแกะออกมานะครับ นี่ครับ Gen 3นะครับโอ้โหนี่ครับหน้าปัดยังไม่ถูกแกะเลยนะ นี่หน้าปัดนะครับมาใหม่ๆครับ Gen 3นะครับอ่ะโอเค Gen 3หน้าตาแบบนี้นะถามว่าเต็มจริงๆก็บอกคนก็บอกใหญ่นะแต่จริงๆผมมองอันนี้เนี่ย ก็เท่าฝ่ามือเราเนี่ยแหละครับเนี่ย ไม่ได้แตกต่างอ่ะดูวิทยุสื่อสารครับมาเทียบกับวิทยุแล้วกันนะเทียบกับวิทยุนะครับ เนี่ยประมาณนี้ ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะก็ถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่เนี่ยก็เต็มมือเราเนี่ยเต็มฝ่ามือนะครับและ Gen 3มีคลิปหลังนะ คลิปหลังด้วยนะครับนะกล้องถ่ายรูปได้นะครับเหมือนนะแบตเตอรี่ได้หมดนะครับเนี่ยนะ โอเคนะครับ มีกดปุ่ม PT ด้านข้างเฉพาะของ True นะ ต้องบอกก่อนว่า PTT ด้านข้างเนี่ย Zello ใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ได้เฉพาะ True นะครับ แต่พี่เขาจะไปทำแอปเลยเอ้ยเขาจะไปทำลิงก์เลยนะครับ โอเค ข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ก็หยิบมาดูนะครับ นี่ครับ นะครับ มีทุกอย่างนะครับ ใบรับประกันพร้อมนะครับ ตัวนี้เป็นอะไร นี่ครับ นี่ สำคัญเลยนะผมปิดก่อนนะครับ นี่ เครื่องวิทยุสื่อสารที่ได้รับการอนุญาตจากกสทช.เห็นไหมมีตาคุดเลยนะครับ นี่นะนี่ครับ มีตาคุดเลยนะครับ อันนี้คือถูกต้องตามกฎหมายนะครับ โทรศัพท์ก็จริงเป็น POC ก็จริงนะครับ แต่ถูกต้องนะครับ มีตาคุดให้เห็นนะครับ นี่สำคัญสุดนะครับ พกไป 45 ก็โดนซิลเหมือนกันนะ ไม่ใช่เล่นๆนะโอเคนะครับ ข้างในก็จะมีแบต เขามีอะแดปเตอร์นะครับ มีสายชาร์จนะครับ มีหูฟังนะ หูฟังเหมือนหูฟัง FBI ครับ มีคลิปหลังนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตั้งเซตให้พี่เขานะครับ เป็นระบบ Zello มันต้องโหลดแอปเข้ามานะครับ นี่ครับ ยังไม่ถูกแกะเลยนะ นี่ของใหม่นะครับ วันนี้ก็เพิ่งได้ของมาก็ได้เปิดออกมาแล้วก็ใส่แบต เข้าไปนะครับ นี่ก็คือ ชุดครบเซตนะครับ พี่ก็เอา gen 3มาลิงก์กับกล่อง Zello นะครับ มีวิทยุสื่อสารนะครับ มีชุดแปลงไฟ มี gen 3แล้วก็มีกล่องลิงก์นะครับพรุ่งนี้ก็ขาดอีกในการก็คือเป็นขาตั้งแบบนั้นนะที่ผมตั้งวิทยุดูนะครับ สั่งครบชุดด้วยนะครับ ใครสนใจที่ให้ผมจัดเป็นชุดก็แจ้งมาได้นะครับ gen 3ก็โอเคนะถ้าสมมติวันไหนเราไม่ได้ลิงก์ แล้วก็ถอดออกมานะครับเราก็ดึงถอดออกมานะครับนี่มีเดี๋ยวผมดูที่เสียบก่อน ปุ๊บจุดตรงไหนเอ่ย นี่ครับ ที่เสียบดึงออกมาเสร็จปุ๊บก็ใช้งานได้เลยนะครับ ก็เอาไป พกพาได้เลยนะครับ ก็สบายๆเลยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ถือว่าโอเคนะ ถือว่าใช้ได้นะ โอเคนะครับนะ gen นะนี่ครับ gen 3ครับนี่ สุดยอดครับ สวยครับ สวยงามอลามจิตครับ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเที่ยวก่อนแก่ Zello Network Radio Channel นะครับ จัด ชุดครบเซตนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ